สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้ทุกคนกับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมสวัสดีอยู่ที่โกดังอุบลศรีซาว1997ครับผมหลังจากทีมงานเราไปเดินทางไปกับทัวร์คอนเสิร์ตของโตเกียวมิวสิก เสร็จสิ้นไปแล้วครับ2 วันวันที่ 11 กับ 23นะครับเนาะ วันนี้ก็วันที่ 26แล้วครับโอ้ทีมงานเขาเดินทางมาหอดตั้งแต่ 24นะครับเดินทาง วันที่ 24 ก็เดินทางมานะครับรถขนฉากของโตเกียวมิวสิกก็ได้ รับอุบัติเหตุครับลงข้างทางครับดีครับ คนบ่เป็นหยังสิ่งของบ่เป็นหยังครับโอ้รถก็เสียหายนิดหน่อยครับผมนี่ครับ เมื่อนั้นฝนตกพอดีครับถนนลื่น ครับผม ดีที่ทีมงานบ่เป็นหยังครับฉากก็บ่เป็นหยังหรอกครับ สมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ แล้วพาพี่น้องมาชมบรรยากาศที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์นะครับ ตอนนี้ทีมงานแต่ละฝ่ายแต่ละทีมกำลังเดิน ออกเดินทางนะครับ มองนี่ก็เป็นที่ ทั้งซ่อมไฟซ่อมทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับแล้วก็เป็นที่รับการรับงานนะครับมองนี่เป็น นี่ผู้จัดการหมูครับเฮียหมูหนุ่มพนิจรนะครับ ที่ นางรับการรับงานครับใครสนใจอยากมาจ้างงานครับว่าอยากเจอหน้าเพิ่นกับมาเลยนะครับเด้อที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับผม บริการเวทีเครื่องเสียงรถแห่ภาพยนตร์นะครับก็มีเด้อนี่เจ้าของหนังผมเลยเฮียหมูภาพยนตร์อุบลสายัณต์ซาวด์นะครับ เป็นหมองรับการทำงานแล้วก็ ส่ง เอาแอมเอายังไฟแสงสีส่งไปซ่อม ถ้าเกิดอยู่โกดังเราไม่สามารถซ่อมได้เราก็ส่งซ่อมกับ ช่างผู้ชำนาญนะครับ จักอยู่หมองได้ละเฮ้อนี่เฮียหมูเป็นผู้ส่งครับคือแอมผมตายยังไว้มาให้เพิ่นเพิ่นก็ไปส่ง ก็ขอบคุณเฮียหมูแล้วครับส่งกลับมาแล้วกับ วอก V15 นะครับแอม2ตัวนะครับแอมขับ power เป็น power แอมขับ เบส ซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมเอาไปเดินทาง ไปใช้งานได้แล้วครับนี่ครับทีมงานตอนนี้ทีมงานออนทัวร์ซีก็สิออกเดินทางแต่พร้อมด้วย ออนทัวร์อะไรนี่เป็นเอาเป็นออนทัวร์3บอกของ อาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์เป็นคนมือเก่งครับนี่ครับ ไปกับหมอรำเพชรอีสานบ่ว่าจะเป็นหมอรำได้กระจ้างเลยครับ เฉพาะเครื่องเสียงนะครับ เฉพาะโค้ง แล้วก็โค้งตู้แล้วก็ ระบบเครื่องเสียงนะครับเป็นนั่งร้านครับบ่ได้เป็นทัดบ่ได้เป็น ไฮดรอลิกเลยครับเด้อ นี่เป็นนั่งร้านตั้งเอานี่แหละ มันจังสุดยอดเสียง จังโล่งดี ตอนนี้ทีมงานเพิ่นกำลังเตรียม power amp สมสัวกันอยู่ตั้งแต่เช้าพุ่นนะครับ โอ้ออนทอเซียกับออนทอซีก็สิออกเดินทางไปงานนะครับเด้อ พบพ้อกันมื้ออื่น งานอยู่แถวเดช นี่ละไปสั่น นี่มาเบิ่ง ทีมงานเพชรอีสาน เพิ่นกำลังขนระบบเสียงโอ้ หลายเติบเพิ่นเด้เพิ่น
อ้าวสวัสดีครับ FC จานสันครับ
โอ้ โอ้เอฟ
วันนี้เราเตรียม power amp นะครับ แล้วก็มิกเซอร์นะครับ
โอ้คัก
ในการที่จะไปลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่น
หลาย เพชรอีสานกับพอๆกับอุบลสายัณต์ซาวด์เลยครับเด้อพุ่นแอมแลกหมดซื้อไม้เบิดพุ่นน่ะโอ้มีโอ้หลายอย่าง
คืนนี้
เอาวงไหนอยากได้กะ
แน่นอนครับ
เช็คมือว่างมันเลยครับ เพราะว่าเพิ่นมาว่างง่ายๆได้ให้สายันเพิ่นชุดนี้เพิ่นมิกเองบ่ได้ครับโอ้ยบ่ได้ว่างง่ายๆเด้อคัน
ครับ ผมหัดมิกใหม่ครับเพราะว่า
ต้องจ้างข้ามปีเด้อครับนี่จังสิได้เพิ่นไปใหม่เนาะ
ขี่บริการไปพวกไงเพราะว่าผมเป็นมือใหม่
มือใหม่เนาะ
ไม่ก็ไม่ดีไม่ก็ไม่แท้ๆเฮียนมิกเหลี่ยจะค่อยมา
วงใหญ่บ่ค่อยกล้าไปเด้อวงน้อยๆก็จ้างได้ครับนี่
กล้าไปครับฝีมือวัดถึง
เฉพาะเครื่องเสียง
เอาซัมคณะ
ครับโค้งขางเนาะโอ้โค้งตู้
เพชรอีสานนี่ซะก่อนครับ
ไปนำเพชรอีสานให้เพิ่นเตรียมพร้อมงานวันที่28เด้เนาะ
28อยู่หนองคายครับผม
โอ้เพิ่นเตรียมตัวตั้งแต่วันที่26เนี่ย เตรียม
ฮาวอยากออกงานครับผม
พอบ่ค่อยมีงานก็เลยต้อง
วันนี้เราจะใช้ วิงนะครับแต่ว่าเรายังใช้ไม่เป็นเราไปใช้
โอ้
M32 ไปก่อน
วิ่งมานี่ดิวิ่ง โอ้จะวิ่งไปใส่ครับวิ่งแบบแบล็กนะครับเนี่ย นี่เป็นแบบแบล็ก อันนี้ก็มันมีกับบอร์ดไฟโอ้บอร์ดไฟรุ่นเก่า กำลังเช็คระบบ ไม่ดัด แบบ
นี่ครับ
ใส่แลกก็มี
อุปกรณ์ของเราเลยครับนี่ มิก M32C แล้วก็ใช้ซิเมติกนะครับ8x8 แล้วก็เสร็จติดบล็อก
ไม่บ่
เอาใช้ออโต้สวงไหม
ว่ามีหน้าจอได้
มือละจอมันใส่ยาก นะฮะ ไอแพดรูท
นั่นน่ะ
ไอแพดรูทก็คือเกมครับผม game over มันอาจารย์
เตรียมพร้อมก่อนสิออกการออกงานนะครับต้องเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันพร้อมก่อนออกงานเลยมันไปหน้างานนะลงหน้าลงหลังเริ่มนั่นเริ่มนี่อีก นี่ครับต้องเช็คให้มันเรียบร้อย
จะว่าหาไฟใดว่าพอเลยมันจะว่าเปิดเพลง
นี่แหละจัง ว่าเราต้องเตรียมก่อน
ปอปอเห็นไฟใดกูปอ
ออก เกิดออกเดินทางครับผมอาจจะได้ชุดใดกะ
ไฟใดไหม
โทรจ้างกันเข้ามาครับบนสายเศร้า1997เฮา
ยังก่อน
มีหลายชุดหลายหน่วย หลายแบรนด์แบรนด์ไหนก็มีนี่กัน อันนี้ก็หาซ่อมบ่ได้เฮาก็สิส่งซ่อมครับโดยเฮียหมูแล้วก็ เอาไปส่งครับนี่ แนวใดมันพังมันยัง
ไปได้เจ้า
ทีมงานเฮา
บ่เห็นแล้ว
ซ่อมบ่ได้ครับก็ส่งซ่อมพุ่นน่ะ
เข้าไปแอปส่งมาเลยตอนเช้า
ครับต่าง
โดยเช่นโอ้ยมูอะไรซาว
จังหวัดพุ่นน่ะ ช่าง ยังกับเพิ่นว่าเมื่อกี้นะฮะ ช่างโอมช่างมู เนี่ยครับซ่อมแซมให้โอนสายเศร้า เป็นหลายเพิ่นก็เอาตามหลายเป็นหน่อยเพิ่นก็เอา ราคาหน่อยบางครั้งเป็นนิดหน่อยเพิ่นก็บ่ตังได้ครับนี่โอ้นี่ครับ การซ่อมที่ดีผู้ซ่อมที่ รักษาความมาตรฐานไว้นะครับซื่อตรงต่อการต่ออาชีพเนาะครับเนาะคือซ่อมนิดนึงนี่สิว่า เงินซ้ำก็มีโอ้สุดยอดดีครับ นี่ครับมันนี้ครับคันมันเกิด มีปัญหามาคือเฮาซ่อมบ่ได้แล้วคือผ่านอาจารย์สายัณเพิ่นเบิ่งแล้วมันซ่อมบ่ได้ก็พุ่นน่ะสร้างครับผม นี่มาเบิ่งทีมงานออนทัวร์ซีนี่จังแม่น ระบบเครื่องเสียงอยู่ในท้ายรถเด้อครับแต่ว่าบ่แม่นไฮดรอลิกแต่ว่าสามารถเปิดออกมาก็ลำโพงก็อยู่ท้ายเสียงกลางก็พุ่นน่ะยก ทัดอยู่ทางบนข้างอยู่ทางบนยกขึ้นแล้วก็ สักเสียงกลางขึ้นไป โดยเครื่องเสียง ชุดนี้มันจะเป็นตู้ของระบบจิบ แอมนี่ก็สมสัวครับหลายอย่างหลายยี่ห้อ ตามที่เพิ่นหาซื้อได้พุ่นน่ะ ตอนนี้คืออาจารย์ปอออนทัวร์ซีเนาะเพิ่นจะไปการไปงานมื้อที่28งานพุก เอางาน27มื้ออื่น27มื้อนี้เดินออกเดินทางเนาะ ส่วนออนทัวร์2เราก็เดินทางที่28พุ่นนะครับเด้อพอกันครับโตเกียวมิวสิกครับผม อำเภอหนองหงส์เนาะจังหวัดบุรีรัมย์งานเดียวโคโรครับผม พุ่นน่ะหลัง เมษาพุ่นเด้อครับนั่นโอ้เพียบงานทัวร์คอนเสิร์ตอยู่กรุงเทพกรุงไทย ปริมณฑลบ่ว่าจะเป็นชลบุรีระยอง เนี่ยตอนนี้ทีมงานอาจารย์ปอแล้วกำลังหาคนหางานหาคนงานไป ไปหลายก็ดีได้ หลายคนก็แล้วเร็ว เนี่ยเตรียมพร้อม ทุกสิ่งทุกฝ่าย รถแห่เฮาก็ว่างเด้อรถแห่เด้อไปอยากได้รถแห่ก็ โทรเช็คคิวงานมาโลดกับ อาจารย์สายันแน่อาจารย์เฮียหมูแน่เฮียเบิร์ดแน่ครับผม ทีมงานเฮากำลังออกเดินทาง เตรียมพร้อม เดินทางก็หาข้าวหาน้ำพอไปกินน้ำแน่ เด้อเพราะว่ามาห่อก็กินข้าวเซเว่นเด้อกินมาม่าเซเว่น นี่ครับเป็นชุดของเฮียยันเพิ่นจะไปกับเพชรอีสาน วงไหนอยากได้เฉพาะเครื่องเสียงครับเราก็ไปครับ ราคาบ่แพงครับเฉพาะเครื่องเสียง มีโครงตู้แล้วก็มี ตู้วาเทคเสียงกลางวาเทคครับ มิกจะเป็นคือของเฮียยันเพิ่นว่า มิกไม่ดัดเป็นไม่ดัดแบบแลกครับน้อยติดบล็อก คอซิมิติกเพิ่นเด้อครับของวาเทค เฮียยันเป็นมิกเองครับไผอยากได้เพิ่น ไปโชว์ผลงานในการมิกเสียงก็ ติดต่อ กันเข้ามาเด้อครับเด้อ นี่นะครับ อยู่โกดังเฮากับประมาณนี้นะครับ ช่วงบ่มีงานกระจอดกันเต็ม ช่วงมีงานกะนี่ กำลังกะเตรียมพร้อมกันออกเดินทางกัน มาแรกก็เป็นรถแห่มื้ออื่นก็เป็นรถแห่นะครับส่วน ของตัว2ผมกะวันที่28ออกเดินทางวันที่1พอกันอยู่หองหงบุรีรัมย์โตเกียวมิวสิก ครับผมนอกกันก็ว่างครับผม6 7 8วันที่8พนพ่อครับโตเกียวมิวสิกอีกครับผม จังไดก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับเด้อที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ